ตอนนี้เราอยู่ที่ Airport Rail Link หัวหมากนะคะ เพื่อที่จะทำ mission เดี๋ยวจะไปกินกาแฟยามเช้าข้างๆคลองเล็กๆ Airport Rail Link ใหญ่มากจนภาพจับไม่ได้อะมันจะคู่ขนานไปกับเส้นทางรถไฟอย่างเดิม อันนี้ก็เป็นบ้านชาวบ้าน หมอนไม้รถไฟกับพี่ทัศน์เขาบอกว่าระวังรถไฟ อ่ะพี่ทัศน์เดินไปข้างหน้านู่นเดี๋ยวนำทางนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเส้นทางนี้ค่ะรอเพื่อนอยู่ นี่เป็นเส้นทางที่เราจะเดินกันค่ะ รออีกแป๊บหนึ่งรอเพื่อนก่อน เพื่อความปลอดภัยนะเราไม่ควรจะใช้โทรศัพท์มือถือและหูฟังขณะข้ามทางรถไฟ
จากคลองเล็กๆเมื่อกี้นี้ก็ทะลุสู่ชุมชน เดินไปเรื่อยๆก็จะถึงด้านหลังของโรงพยาบาลวิภาวดีรามสาขาหัวหมาก ตรงนี้มีที่จอดรถแบบออโต้เป็นเหล็กยกขึ้นไปข้างบน ถึงร้าน Brew in the Bar แล้วค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า ถูกต้องตามวัตถุประสงค์เลย เราจะมาดื่มกาแฟเช้า แล้วก็กินขนมกันที่นี่ ร้านสีขาวตัดกับต้นไม้สีเขียว ตกแต่งด้วยตะบองเพชร
มาถึงร้านแรกแล้ว Brew in the Bar เดินมาเลาะคลองมาเขาอยู่ข้างหลังโรงพยาบาลวิภา รามเหรอทำไมวิภารามมาอยู่รามคำแหงมาอยู่ที่หัวหมาก
มีหลายสาขา
อ่ามีหลายสาขาโอเค
เก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ จะได้จำได้ ร้านนี้เขาก็มี Special Coffee แล้วก็มัฟฟินค่ะ กาแฟก็ราคาไม่แพงนะ ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาท แคคตัสที่นี่เขาเลี้ยงในน้ำล่ะ ที่นั่งดื่มกาแฟข้างนอกด้วย มีร่มเงาและก็ต้นไม้สีเขียวอีกแล้ว จะมีสวนกระบองเพชรเล็กๆ ประดับอยู่เต็มไปหมด รู้สึกว่าบลูเบอรี่ครีมชีสเหมาะสำหรับเช้านี้ค่ะ น้องพนักงาน warm บลูเบอรี่ครีมชีสออกมาได้ดีทีเดียวนะคะ เข้ากันกับ hot คาปูชิโน่ที่สุดเลย
เข้ามาในร้านแล้วนะข้างนอกร้อน เช้านี้เรามี
เบาๆกับ hot คาปูชิโน่และมัฟฟิน ยกมัฟฟินให้พี่ทัศน์กิน พี่ทัศน์บอกไม่เอา
อร่อยไหมคะ
มัฟฟินเนี่ยตอนแรกมองหาครีมชีสไม่เจอละ เพราะมันไม่ได้อยู่ตรงกลาง ไส้มันเอียง แต่สรุปแล้วก็มีนะ อร่อยดี อีกโซนหนึ่งของร้านกระจกทำให้แสงส่องลงมาสดใส แต่ก็ขอพึ่งแอร์หนักๆหน่อยก็แล้วกัน เสร็จแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ สถานีต่อไปศรีกรีฑา
ตอนนี้อยู่บนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้ว
สถานีต่อไป ศรีกรีฑา Next station ศรีกรีฑา
มันจะกระโดกกระเดกนะ มันจะไม่นุ่มเหมือนรถไฟฟ้า บี ที เอส นะ เรานั่งแค่ป้ายเดียว
อยู่สถานีศรีกรีฑาเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน
เราเริ่มจากหัวหมากสถานีหัวหมากแล้วก็ไปที่ศรีกรีฑาหนึ่งที่ แล้ววันนี้เราจะวิ่งเส้นเหนือนะคะ ขึ้นไปทางด้านภาวนาลาดพร้าวพวกนั้น เข้าไปดูใกล้ๆนะ นี่นี่นี่ ตรงนี้ตรงหับที่ต่อกับ Airport Rail Link แล้วเราอยู่ที่ศรีกรีฑาตรงนี้ วันนี้เราจะขึ้นเหนือไปทางนี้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  อันนั้นเป็นสวนสาธารณะนะ ซึ่งมีทางออกของศรีกรีฑาลงไปได้ มุมนี้สวยมาก ตอนนี้ก็คือนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลงศรีกรีฑาแล้วเดินมาที่ซอยห้า มาเจอร้าน blan cafe ที่เราต้องการเข้าไปกันเลยค่ะ
ร้านนี้ตกแต่งด้วยดอกไม้ประดิษฐ์ออกโทนสีออทัมทั้งร้าน ทำให้ดูสวยแปลกตาทีเดียว มาถึงตอนเช้าของวันอาทิตย์ เริ่มมีลูกค้านั่งทานแล้วนะ ไม่เงียบเลย มันสวยนะ ก็เลยต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้ สตรอเบอรี่โซดา ราคาพิเศษเมื่อสั่งอาหาร main course ประเภทเนื้อ ถ่ายรูปต่อคั่นเวลา อาหารมาแล้ว Italian sausage salad ค่ะ แซลมอน à la crème ข้าวหน้าเนื้อ ribeye blan cafe เขาแบ่งอีกโซนหนึ่งเป็น Co-working Space ค่ะ มีครบทุกอย่าง ข้อสรุปของร้านนี้เราว่า ทานอาหารก็ดี ทำงานด้วยก็ได้ สะดวกจังชมวิวจากบนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมองลงมาบนเส้นทางของศรีกรีฑาสู่ลาดพร้าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง เรามีสวนกลางเมืองด้วย กำลังผ่านคลองแสนแสบ หลังคาบ้านหลังนี้เป็นสีธงชาติ เดอะมอลล์บางกะปิ ตอนนี้ซ่อมรีโนเวทเยอะมากเลย แล้วเราก็เดินทางมาถึง mrt ลาดพร้าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ร้านนี้ชื่อว่า เครสคาเฟ่ ลาดพร้าว หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง เป็น Specialty Coffee เหมือนกัน มีทั้งแบรนด์ไทย local และก็ต่างประเทศชื่อดังๆทั้งหลายครบถ้วน ตกแต่งร้านสีดำเทา ดูเคร่งขรึมเท่แบบผู้ชาย ภายในให้ feeling เหมือนอยู่ที่ airport ชั้นลอยข้างบนเหมือนนั่งอยู่ในเครื่องบิน มองไปดีๆจะเห็นระเบิดด้วยล่ะ เป็นร้านที่ถ่ายรูปสวยนะ เพราะว่ามีกระจกบานใสหลายมุมด้านข้างด้านหน้า แสงธรรมชาติเข้ามาเต็มที่ บอร์ดเมนูตรงเคาน์เตอร์จะเหมือนกับที่สนามบินบอกรายชื่อประเทศ เขาจัด prop กระเป๋าเดินทางให้ถ่ายรูปคู่ด้วยล่ะ จะบินไปไหนดีนะ รอราคาตั๋วถูกกับวันหยุดอยู่ค่ะ เดินทางก่อน หาจุดหมายปลายทางที่หลังจ้ะ ชั้นลอยที่บอกว่าตกแต่งแบบเครื่องบินน่ะ และนี่คือระเบิดที่ว่าไม่กล้านั่งข้างล่างเลยอ่ะ เครื่องดื่มกับขนมมาแล้วค่ะ
อยู่ที่ร้านเครสคาเฟ่นะ อยู่ลาดพร้าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็จะสั่งคอฟเฟอร์เป็นอัลมอนด์หวานๆนิดนึง แล้วก็มีกาแฟ shake แล้วก็น้ำผลไม้กีวี กาแฟ shake ของเรานี่มีสูตรเด็ดนะ ใส่ราสเบอร์รี่กับพีช
ตรงนี้ชั้นสองตกแต่งเหมือนเรานั่งอยู่ในเครื่องบินเลย มีความเป็นส่วนตัวนะ แยกเป็นห้อง ตรงนี้เห็นลูกระเบิดที่ห้อยไว้ชัดมาก เดินจากร้านกาแฟมาร้านทิพวรรณแหนมเนืองอาหารเวียดนามจ้ะ เขาขายอาหารไทยอีสานด้วย มาร้านเวียดนามขาดไม่ได้ต้องสั่งแหนมเนือง เอาชุดเล็กก็พอนะ ใช้ได้เลยมันไม่มันจนเกินไป ก๋วยจั๊บยวนใส่ทุกอย่าง หมูยอ หมูสับ ซี่โครงอ่อนหมูที่ต้มจนนุ่ม น้ำที่นี่จะเป็นสไตล์ใสๆนะ จะไม่เหนียวแบบมีแป้ง หมูย่างตะไคร้หอมมากค่ะ ชอบ แม้ว่ามันจะแข็งๆนะ ชอบทริปกินตามรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะได้มาอีกนะจ๊ะ